เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกใช้งานกันนะครับ คันนี้ราคามอไซค์เลย เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีไม่ขาดครับ พร้อมใช้ เครื่องดี แอร์หนาวครับ สีในรูปยังไม่ได้ล้างนะครับ แต่วิ่งจะทางไกลกันได้สบาย ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีรถสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกไว้ใช้งานกันเป็นประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเรื่องใหม่ๆ ตัวคลิปใหม่ๆครับ คันนี้ก็สวยๆถูกๆอีกคันหนึ่งนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย 34,900 บาทเท่านั้นครับ ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนครับ อย่างน้อยก็กันแดดกันฝนครับไม่เปียก ไปจ่ายกับข้าวไปซื้อของก็ไม่ต้องหอบกันพะรุงพะรังครับกับข้าวกลางคืนเดินทางไกลปลอดภัยหายห่วงนะครับ เครื่องดีเดินทางไกลสบาย เกียร์ธรรมดาน้ำมันล้วนครับประหยัดกันสุดๆไปเลย นะครับพิกัดดูรถอยู่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปครับ ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ